โอเคครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะเอาชีวิตรอดในเวอร์ชั่น ศูนย์จุด เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะ โอ้ พูดผิดนะ ขอโทษ มามันแหลกๆเนาะ พอดีว่าทำไมผมมีของตอนเริ่มเหรอ ก็ตัวอัดมันหลุดฮะ ตอนแรกอัดไว้แล้ว แต่ว่ามันหายไปเลย ก็พอกดปิดนะ ผมก็เลยโอ้ เสียแรงเปล่า แล้วก็นี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไมถึงอัดแค่ สองร้อยแปดสิบ พี นะ เพราะนี่แหละ ถ้าอัดสูงกว่านี้มันจะหลุด ก็เลยมาอยากอัดไอ้สามร้อยหกสิบ หรือสี่ร้อยแปดสิบ พูดไปตั้งนานแล้วก็เหนื่อย นี่ผมจะเอาชีวิตเอาชีวิตรอดแบบ เดินหน้าไปเรื่อยๆ ไม่ไม่สร้างวงสร้างบ้าน จะหากำลังหาหมู่บ้าน ของ เอ็น พี ซี ผมอัดไปสิบห้าทีแล้วแต่มันหลุด พอกดปิดหายไปเลยเงียบ อันนี้จะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราอยู่ในเวอร์ชันล่าสุดเลย นี่เราวนกลับมาทางเดิมอีกแล้วใช่ไหม ว่าตอนแรกถ่ายมันอยู่ตรงนี้ นะเราเดินตรงมาดีกว่า เราจะสร้างเรือ ว่าผมมีของไว้แล้วจากคลิปที่แล้วแต่ว่าคลิปมันหายเลยไม่ได้ลง ต้องคราฟที่พายก่อน พวนนะพวนไม้นี่ได้เรือแล้ว เอาไปเลย โอเคเราก็จะนั่งเรือ แล้วนึง โอเค ขยับยังไงเอ่ย โอเคเนี่ย เราจะไปทางนู้นดีกว่า เหมือนว่าจะหลงทาง มีซูก้าด้วย เอาสักหน่อยก็ได้ เข้าไปเข้าไป ตีเลย ได้มาหนึ่ง สอง โอเค ครบแล้ว ไม่ต้องลงเรือให้ยาก ผมว่าจะหาแมปมาเล่นให้ดูฮะ เดี๋ยวจะไปโหลดไอ แอปที่ไอที่มันมีแมปเขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้ว เล่นในเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละ อย่ากระตุกสิน้อง นี่ลงยังเนี่ย เอามาให้หมดเลย เผื่อต้องใช้ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย เรานั่งเรือไปตามทางเรื่อยๆดีกว่า ขออย่าให้หลุดเลย เราอัดแค่ห้านาทีดีกว่า ห้าถึงสิบนาที ต่อคลิปนะ เอามาสุดทางแล้ว โอเคลงเนี่ย เรือไม่ต้องเอาไปหรอก เกะกะ ผมจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเลย ซ่อนแล้วซ่อน โอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า ตรงนี้มันเป็นทางตัด เอาง่ายๆไปทางนู้น อ้าว มาก็แย่ แย่แย่ เอาเอาเอา กลุ่มใหญ่ไปนะ ผมว่าจะขอเข็มอิฐสัก เอ้ย เข็มทิศสักหนึ่งอัน เอาไว้ดู กลัวหลง แจ็คนอนแล้วนะ เออ ฝันดี ถ้ำน้ำ เขาบอกว่า ถ้า เขาบอกว่าถ้าเล่นตีสามจะเจอ Entity สามศูนย์สาม ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่คลิป แรกที่ผมทำหลุดเนี่ย ผมไปเจออะไรบางอย่างที่เป็นรูปอาการเขียนครับ ก็อัดห้านาทีแล้วก็ขอตัวลาแค่นี้ผม บายฮะ มืดแล้ว